นิทาน 3D อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กินข้าวบ้านผี เวลาประมาณ1 ทุ่มที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านแสงเดือนไฟในบ้านเปิดสลัวเหมือนมีคนอาศัยอยู่ทั้งที่เจ้าของบ้านที่ชื่อขามได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ2 เดือนก่อน ที่บ้านลุงสมคืนนี้ผู้ใหญ่กับผู้ช่วยพากันมาหาลุงสมเพื่อปรึกษาหารือเรื่องต่างๆภายในหมู่บ้าน ไฟส่องสว่างในหมู่บ้านเรามีน้อยมากผมว่าจะของบอบต.มาติดไฟให้เขาจะมาไหมพ่อ
ก็ลองไปคุยกับนายกเขาดูเผื่อเขาจะมีงบให้
ถ้าของงบไม่ได้ก็เปิดรับบริจาคไปเลยผู้ใหญ่เพื่อน ใช่ผู้ช่วยใช่พูดเข้าท่า
การขอบริจาคกับชาวบ้านมันก็ไม่ค่อยดีหรอกเดี๋ยวเขาจะพากันบ่นเอางานบุญต่างๆก็ขอรับบริจาคบ่อยแล้ว
ลุงพูดมาก็ถูกขนาดเมียผมก็ยังบ่นเลย เดี๋ยวผมจะลองไปคุยกับนายกอบต.ดูก่อนได้ไม่ได้ยังไงค่อยว่ากันอีกที ขณะที่ทุกคนคุยกันอยู่นั้นเสียงโทรศัพท์ของผู้ใหญ่ต้นก็ดังขึ้นมา ผู้ใหญ่โทรศัพท์เองดัง ต้นหยิบมือถือแล้วกดรับสาย ฮัลโหลใครครับ นี่ใช่เบอร์ผู้ใหญ่ต้นหรือเปล่า ใช่ครับ แล้วคนโทรมาเป็นใครครับ น้าชื่อต้อยเป็นน้าของไอ้ขาม ขามบ้านไหนครับ บ้านแสงเดือนผู้ใหญ่จำได้ไหม อ๋อจำได้ครับไอ้ขามมันเป็นเพื่อนผมงานศพมันเมื่อ2 เดือนก่อนผมก็ไปว่าแต่น้าต้อยมีอะไรหรือครับถึงได้โทรมาหาผม พอดีน้ามีเรื่องด่วนจะปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สะดวกมาที่บ้านไอ้ขามตอนนี้ไหมน้าซื้อกับข้าวมาเยอะเลยมาทานข้าวด้วยกันจะได้หารือกันไปด้วย ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับเอาไว้พรุ่งนี้เช้าผมไปหาได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้น้ามีเรื่องด่วนจริงๆมันสำคัญมากด้วยและอีกอย่างน้าซื้อกับข้าวมาไว้รอผู้ใหญ่แล้ว อ๋อครับ งั้นผมจะรีบไป ขอบใจมาก ใครโทรมาเพื่อน น้าของไอ้ขามที่อยู่บ้านแสงเดือน อ๋อ แล้วแกโทรมาทำไมเพื่อน แกบอกมีเรื่องจะปรึกษาแกชวนไปกินข้าวเย็นด้วย แกให้ไปหาที่บ้านแสงเดือนหรือเพื่อน ใช่ใช่เองจะไปกับข้าไหม ไปสิข้ายังไม่ได้กินข้าวพอดี
เดี๋ยวพ่อไปด้วย
ครับพ่อ ถ้าไปกันหมดแล้วพี่จะคุยกับใครงั้นพี่ขอไปด้วยนะผู้ใหญ่ โอเคครับพี่ดงเดี๋ยวผมไปเอารถก่อน จัดไป เมื่อผู้ใหญ่ต้นแปลรถมาแล้วก็เดินทางไปที่หมู่บ้านแสงเดือน ใช้เวลา20 กว่านาทีก็มาถึงบ้านของขามบรรยากาศโดยรอบเงียบสงัดเพราะบ้านหลังนี้อยู่ท้ายบ้านซึ่งห่างจากตัวหมู่บ้านพอสมควร ทำไมเงียบจังเหมือนไม่มีคนอยู่เลย แกอยู่ในบ้านหรอมั้ง ก็น่าจะใช่เพราะไฟในบ้านเปิดอยู่
ผู้ใหญ่ก็โทรเรียกมันเสียเจ้าของบ้านไม่ออกมารับพวกเราจะบุ่มบามเข้าไปไม่ได้เนาะ
ครับพ่อ แล้วต้นก็เอามือถือขึ้นมาดูเพื่อจะหาเบอร์โทรพอเลื่อนดูประวัติการโทรก็ถึงกับตกใจเพราะเบอร์ที่ได้รับสายล่าสุดนั้นเป็นเบอร์ของขามซึ่งต้นเคยเมมไว้นานแล้วเฮ้ย เป็นอะไรเพื่อน เอ็งดูสิเบอร์ที่โทรมาทำไมเป็นเบอร์ไอ้ขาม เออจริงด้วยอย่าบอกนะว่าแกเอามือถือไอ้ขามโทรมา ก็น่าจะใช่นะไอ้ขามมันตายไปแล้วมันคงโทรมาไม่ได้ต้นพูดจบลุงสมก็พูดขึ้นมาว่า
ลองโทรไปดูเลยถ้าไม่มีคนอยู่ก็จะได้กลับ
ครับพ่อ แล้วต้นก็กดโทรเบอร์นั้นไป ฮัลโหลใช่น้าต้อยหรือเปล่าครับ ใช่ใช่ ผมมาถึงแล้วนะครับตอนนี้อยู่หน้าบ้านน้าอยู่ไหนครับ อ๋อพอดีน้าออกมาทำธุระข้างนอกเดี๋ยวจะรีบกลับไปผู้ใหญ่เข้าไปรอในบ้านเลยน้าไม่ได้ล็อกประตูบ้านถ้าหิวก็กินก่อนเลยนะกับข้าววางอยู่ที่โต๊ะแล้ว ครับน้ารีบมานะครับ โอเคไม่นานไม่นาน
มันไม่อยู่หรือ
ไม่อยู่ครับพ่อแกไปธุระข้างนอกบอกเดี๋ยวจะรีบมา
อ้าว แล้วจะให้รออยู่อย่างนี้หรือไง
แกบอกให้เข้าไปรอในบ้านครับ
อ๋อถ้างั้นก็เข้าไปอยู่นี่ไม่ไหวยุงเยอะเกิน
ครับพ่อพูดจบทั้งสี่คนก็เข้าไปรอในบ้าน พอเข้ามาในบ้านก็เห็นกับข้าววางอยู่บนโต๊ะซึ่งจัดเตรียมไว้อย่างดี โอ้โหเห็นกับข้าวแล้วพี่รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลย ผมก็เหมือนกันครับพี่โดง
อย่าว่าแต่พวกเอ็งข้าก็หิวเหมือนกัน
ถ้าหิวก็กินก่อนได้นะแกบอกให้กินก่อนได้เลย มันจะดีหรือผู้ใหญ่ ในความเป็นจริงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่แกบอกให้กินก่อนได้ก็ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง
รออีกหน่อยดีกว่าถ้ามันไม่มาสักทีค่อยกินกัน
ครับลุง รอก่อนนะน้องชัย ครับพี่มากินของฟรีก็ไม่ได้กินง่ายๆนะครับ ใช่แล้ว จนเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงคนชื่อต้อยที่บอกว่าเป็นน้าของขามก็ยังไม่กลับมา นี่ก็ผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วทำไมแกยังไม่มาอีกนะ ไหนเองบอกว่าแกจะรีบมาไง ไม่รู้สิข้าก็พูดตามที่แกบอก
พวกเอ็งหิวใช่ไหม
ใช่ครับลุง หิวครับลุง
งั้นจะรออะไรล่ะกินกันสิ
โอเคครับลุง พูดจบทุกคนก็กินข้าวกัน หลังจากกินข้าวเสร็จคนชื่อต้อยก็ยังไม่มา
กินข้าวจนอิ่มก็ยังไม่มา ผู้ใหญ่โทรไปถามดูอีกทีสิจะมาหรือไม่มาพวกเราจะได้กลับ
ครับพ่อ ต้นหยิบมือถือขึ้นมาโทรอีกทีแต่คราวนี้กลับมีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาแทน
ขอโทษค่ะ ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก
อ้าว โทรไม่ติดพ่อมันบอกว่าไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก
เอ็งกดเบอร์ผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครับผมดูดีแล้ว
ลองโทรดูอีกทีสิเปิดลำโพงด้วย
ครับพ่อ ต้นลองโทรอีกทีก็โทรไม่ติดเหมือนเดิม
ขอโทษค่ะ ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก
เป็นเหมือนเดิมครับพ่อ
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียกมันหมายความว่ายังไงผู้ช่วยโดง
เท่าที่ผมรู้ถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่าหมายเลขนั้นเลิกใช้ไปแล้วหรือไม่ก็เบอร์ถูกยกเลิกไปเพราะไม่เติมเงินเขาครับลุง
เอา ตอนพวกเรามาถึงที่นี่ยังโทรติดอยู่นี่หวะ
ก็นั่นสิลุงผมว่ามันแปลกๆแล้วนะผมก็ว่าแปลกนะลุง
ก็นั่นสิแปลกจริงนั่นแหละในเมื่อติดต่อไม่ได้พวกเราก็กลับก่อนดีกว่าถ้ามันมีเรื่องสำคัญจะปรึกษาจริงคงไม่ปล่อยให้รอนานขนาดนี้
ใช่ครับพ่อบอกมีเรื่องด่วนจะปรึกษาแต่พอมากลับไม่อยู่บ้านผมไม่เข้าใจแกเลยไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยพวกเราก็ได้กินข้าวฟรี ผู้ช่วยชัยพูดมีเหตุผล แล้วทั้งสี่คนก็ออกมาจากบ้าน พอออกมานอกบ้านก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่า
กินอิ่มกันไหมครับ กับข้าวอร่อยไหม
เฮ้ยเสียงใครพูดลุง
ไม่รู้สิเสียงผีละมั้ง
ต้นได้ยินเสียงนั้นก็พอจะจำได้ว่าเสียงนั้นคือเสียงของไอ้ขามเพื่อนเก่า ไอ้ชัยข้าว่าเสียงไอ้ขามนะ เฮ้ยไม่ใช่มั้งก็ไอ้ขามมันตายแล้วมันจะพูดได้ไง แต่ข้าจำเสียงมันได้ แต่ข้าจำไม่ได้นี่หว่า จำไม่ได้สิก็เองไม่ได้สนิทกับมันเหมือนข้า ทันใดนั้นวิญญาณไอ้ขามก็ปรากฏออกมาให้ทุกคนได้เห็น นั่นพะผีผีผีไอ้ขามนี่หว่าเฮ้ยจริงด้วย
ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้อย่าให้ความกลัวบังคับจิตใจเราได้
แล้วผีไอ้ขามก็พูดขึ้นมา
ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่หลอกให้มากินข้าวที่บ้าน จริงๆแล้วผมตั้งใจเรียกผู้ใหญ่ต้นมากินคนเดียว ไม่คิดว่าจะมากันหลายคน คนที่โทรไปหาผู้ใหญ่ต้นก็เป็นผมเอง แต่ผมแกล้งปลอมเป็นคนชื่อต้อย เพราะถ้าบอกว่าเป็นผมโทรไปเอง เพื่อนต้นคงไม่คุยกับผมแน่ ใช่ไหมเพื่อน
ก็ใช่น่ะสิก็เองตายไปแล้วข้าไม่รับสายผีแน่นอนแล้วทำไมต้องให้ข้ามากินข้าวที่บ้านเองด้วย
ก็ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่คิดถึงเอง ไม่เห็นเองทำบุญให้ข้าบ้างเลย
ทำอยู่แต่ช่วงนี้ข้าไม่ค่อยได้เข้าวัดเลยยังไม่ได้ทำเดี๋ยวข้าจะหมั่นทำบุญไปให้นะเพื่อน
ขอบใจมากเพื่อน
ไอ้ขามวิญญาณเองยังอยู่ที่บ้านหลังนี้ไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับลุง ผมไปไหนไม่ได้
เองอยากไปจากที่นี่ไหมล่ะเดี๋ยวข้าจะช่วย
ลุงช่วยได้หรือครับ
ได้สิ
งั้นลุงช่วยผมด้วยนะครับ
โอเค ข้าจะช่วยเองถือเป็นการตอบแทนกับข้าวมื้อเย็นนี้ข้ากินจนอิ่มเลยว่าแต่เองไปเอากับข้าวมาจากไหน
ผมสิงร่างคนแล้วไปซื้อกับข้าวมาไว้ครับ
โอ้โหแบบนั้นมันบาปนะทีหลังอย่าทำอีก
ครับลุง
แล้วลุงสมก็ท่องคาถาวิชาเพลงเพื่อช่วยให้วิญญาณไอ้ขามหลุดพ้นจากบ้านที่เคยอยู่ได้
อุทานัง สุตานังภวังโหติ ให้วิญญาณนี้จงได้ไปดีเถิดนา ไปอยู่ที่ใหม่ที่ไม่ต้องทรมาน ไปอยู่บนฟ้า ตามที่ใจต้องการขอให้วิญญาณจงล่องลอยไปเถิดถ้ามีบุญเกิดให้ได้เป็นลูกเศรษฐีจงไปเถิดนะอย่าได้ยึดติดตรงนี้บาปบุญที่มี ก็แล้วแต่เคยทำมา จงไปซะจงไปซะจงไปซะจงไปจงไปโอมจงไปซะจงไปจงไปโอม อุทานัง สุตานังภวังโหติ ให้วิญญาณนี้จงได้ไปดีเถิดนา ไปอยู่ที่ใหม่ที่ไม่ต้องทรมาน ไปอยู่บนฟ้า ตามที่ใจต้องการขอให้วิญญาณจงล่องลอยไปเถิดถ้ามีบุญเกิดให้ได้เป็นลูกเศรษฐีจงไปเถิดนะอย่าได้ยึดติดตรงนี้บาปบุญที่มี ก็แล้วแต่เคยทำมา จงไปซะจงไปซะจงไปซะจงไปจงไปโอมจงไปซะจงไปจงไปโอ
ขอบคุณมากครับลุง ข้าไปก่อนนะเพื่อนต้น
เอ็งไปเถอะอย่าชวนข้ามากินข้าวแบบนี้อีกเลยข้ากลัว
สรุปว่าพวกเราแค่มากินข้าวบ้านผีสินะ
ใช่ครับลุงไม่อยากเชื่อเลยแต่ก็เป็นไปแล้ว
นี่แหละสิ่งที่ไม่คาดคิดก็มักจะเกิดขึ้นได้เสมอไปพวกเรากลับ
ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ